ซึ่งคู่มือหรือแนวทางนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับข้อถัดไปก็คือ 28 ช่องทางใช่ไหมครับเพราะว่าแนวทางกำหนดไว้อย่างไรวิธีการกำหนดไว้อย่างไรใครรับผิดชอบอะไรมันจะไปสัมพันธ์กับกระบวนการในการรับเรื่องผ่านช่องทางออนไลน์นี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งต้องเป็นลักษณะช่องทางยังไงครับเดีย
ค่ะสำหรับในเรื่องของช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนเนี่ยนะคะจะต้องแยกนะคะที่สำคัญจะต้องแยกกับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ทั่วไป
ครับ
จะต้องเป็นช่องทางที่ ใช้เพื่อการแจ้งเรื่องร้องเรียนทุจริตประพฤติมิชอบโดยเฉพาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อคุ้มครองค่ะคุ้มครองข้อมูลของผู้ร้องเรียนนั่นเองค่ะพี่แดงถ้าเรา ทำปนกับช่องร้องเรียนร้องทุกข์ทั่วไปนะคะบางทีการปกปิดข้อมูลของผู้ที่แจ้งเรื่องนะคะก็อาจจะไม่ครอบคลุมมากพอทำให้ประชาชนไม่กล้าที่จะใช้ช่องทางนี้ในการร้องเรียนนั่นเอง
เอา Q&A มาตอบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอาช่องทางการรับฟังความคิดเห็นทั่วไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอาช่องทางการร้องทุกข์ทั่วไปมาตอบได้ไหม
ไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
แล้ว จังหวัดเอาช่องทางของศูนย์ดำรงธรรมมาตอบได้ไหม
สามารถใช้ตอบได้ครับเฉพาะเคสของกรณีของหน่วยงานประเภทจังหวัดเท่านั้นครับ
เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเป็นองค์กรประเภทอื่นจะไปเอาของศูนย์ดำรงธรรมมาตอบนี้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค